โดดโอมาแล้ว โอเสร็จมาพอดีนะครับ ดูปลาซิวกันปะ โอเคครับเพื่อนก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยเอ้าแปลงสุดท้ายของผมแล้ว โฉนด7 ไร่เนื้อนา6 ไร่ 2 งาน ข้าวหอมทวีเหมือนเดิม บัวไอแมงเบื้องเล่นมั่งอะไร แต่ไม่น่าจะไม่ร้ายแรงเท่านานอกอ่ะ
ขนาดฉีดเมื่อ2 วัน
เนี่ยฉีดแต่ผม <laughs> ฉีดยากันตลอดนะเนี่ย ยังอดไม่ได้อะ แต่ทางที่ดีนะมันอยู่โคนนะเพื่อนมันเดินดินเลย ถ้าใครมีน้ำก็ ดีอ่ะเนี่ยสูบน้ำให้หล่อท่วมตรงนี้ไว้มันพอแหวกอยู่มันอยู่โคนอ่ะ เนี่ยเดินออกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อย่างร้ายเลย ไป ดูเลยจะได้ทั้งเท่าไหร่นะ ข้าวดูอย่างดีเกี่ยวไม่ได้ดีมันกินแห้งหมดเพื่อนๆแล้วกินช่วงที่แบบข้าวกำลังก้มอ่ะโคนรวงไม่ได้เลย เดี๋ยวให้นักเรียนการคณาก่อน เอาเพื่อนๆเห็นแล้วแหมก็เหนื่อยหน่ายใจเหมือนกัน ข้าว อย่างดีเลยเนี่ยดูดิ ต้นดีรวงดูดีแต่พวกกินรวงแห้งอ่ะแหม ดูสิมันจะได้สักเท่าไหร่เนาะ เห็นแล้วก็ พูดยาก เนี่ยข้าวอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ได้70-80 ถังได้ยังไงสภาพข้าวโหเกี่ยวข้าวมากี่ปีเราดูรู้อยู่ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วพอมาเจออย่างเงี้ยหงายไส้เลยหงายท้องหงายไส้เลยอยู่โคนเลยเนี่ยแหกเจอก็อยู่ตัวอยู่เลย ยอมไฟนี้เดี๋ยวทำใหม่แล้วไฟหน้าผมจะไม่ยอมให้กินแล้วเดี๋ยวรอติดตามเลยผมทำเป็นคลิปไปดู ไอ้พวกนี้ต้องทำนา มันต้องมีแน่เพื่อนๆเพราะว่าเสร็จแล้วเราทำต่อเลยไว้ไฟนี้ไม่ได้เว้นไง เพราะว่าถ้าเว้นเราจะต้องไปทำหลังเมษาเลยมันก็จะนานไปเสียเวลา เปล่าๆไปคราวนึงใช่ไหม นู่นอะช่วงหลังเมษาแล้วน่าจะเบาเพราะช่วงนั้นจะเว้นทำกันประมาณคราวนึงอะเดือน2 เดือนจะเว้นเพราะว่าร้อนจัด ไอ้ช่วงนั้นไอ้ตัว พวกคนนี้อาจจะไปเกี่ยวข้าวหมดไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ตามขี้หญ้าตามหัวคะนาออกเดินเล่นเลยแหละ ร้ายจริงๆ อันนี้ผมชิงเกี่ยวเลยผมไม่รอเหลืองเลยเนี่ยพอเอาได้เอาเลยเนี่ย รีบเลยครับ แต่ดูฟางผมยังเขียวอยู่เลยผมใส่แล้วผมไม่รอแล้ว เดี๋ยวผมทำใหม่ดีกว่า เนี่ย เขียวอีก เนี่ย โน่นพี่โอเกี่ยวแปลงของพ่อผมอยู่เลยครับ พี่ดูนี่เดินนี่เดินนี่นี่เดินหนีผมนี่ บี้ไม่หมดกดหมดไม่ให้เดินเฉยหรอกนี่กดจมดินเลยนี่รอให้เข็ด เนี่ยแหวกได้อยู่กันนี่นี่ นี่กอเดียวอยู่กี่ตัวนี่มีลูกมีหลานนี่ นี่ นี่มีทุกกอนี่ ปกติทำน้ำไม่เผาฟางคราวนี้ผมเผาหมดอ่ะมันเคี่ยว <laughs> บี้เลย ทุกกกทุกกอ ไข่ไว้นี่ เนี่ย ข้าวจะดีๆซะหน่อย <laughs> ผมนึกว่าตกม้าตายนะเนี่ยเขาเรียกตกม้าตายแล้วครับ6 ไร่นี่จะได้4 เกวียนแล้วเนี่ยดูแล้วอาจจะไม่ได้แล้วนะเนี่ย แห้งหมดเลย เท่าไรเท่ากัน ไม่ได้ทำใหม่ฮะนาเราเองอย่าไปท้ออย่าไปถอยครับเพื่อนๆลุยอย่างเดียว โดดโอมาแล้ว โอเสร็จมาพอดีนะครับ ดูปลาซิวกันปะ ไปครับเพื่อนๆ เนี่ยข้าวดู <laughs> ข้าวดูดีนะต้นเต้นแน่นดีแต่แม่เกี่ยวแล้วไม่ได้ นานอกก็ดูอย่างดีดูดีกว่านี่อีก แต่เกี่ยวแล้ว มันแห้งหมดอะ ไปครับ นี่เพิ่งลงเลยนะ ไกลแค่ไหนเนี่ยถึงจะไหล <laughs> มาแล้วมาแล้วหล่นมาแล้วเม็ดสองเม็ด โอ้โห 3-4 ช่วงตัวรถแล้วโอ้มาแล้ว <laughs>
ดีกว่า
ฮะ
นี่ดีกว่าโน้น
อันนี้ดีกว่าเหรอ
แย่กว่านี้เยอะเลยอ่ะ
โอ้ของผมดีกว่าของพ่อผม เท่าไรเท่ากัน ติดเขียวหน่อยก็เอาเหอะไม่สนแล้ว ไม่หลุด 7,000 พอใจแล้วผมอะพอ จะให้อาศัยกินข้าวเราทำไมอีกอะเนาะเพื่อนๆใส่เลย เดี๋ยวจุดไฟ เพราะว่าต้องรีบทำด้วยหมักฟางไม่ทันกว่าฟางจะย่อยสลายอีก ใช้เวลานานเดี๋ยวไปออกจังร้อนจังเมษาขึ้นมาแล้วเจ๊งอีก ต้องหว่านเอาแล้วเพราะคิวดำได้13 มกรานับแล้วมันไม่ทัน ก็เลยต้องยอมหว่านไป เพราะดำติดต่อมาหลายข้าวแล้วข้าวดิดข้าวเด้งก็น่าจะเบาบ้างนะครับ หว่านสักทีนึงคงไม่เป็นไรนะ ก็นลือโผล่อุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะได้นะครับประมาณ4 ตันก็ถือว่าพอได้ที่สำหรับ6 ไร่นิดๆเนี่ยนะ ตัวนี้ไหลไม่ดีเลย ตัวขึ้นมาเพียบหมดเลย จุดดำๆดำๆหมดเลย ต่อไปทำนาต้องบ้าน้ำแล้วเดี๋ยวต้องเลี้ยงน้ำเผลอๆจะเกี่ยวในน้ำด้วยซ้ำไปนาผมอะ กันแมงเบื้องต้องเลี้ยงน้ำให้ท่วมโคลนตลอดไอ้พวกอันนี้มัน อยู่พื้นล่าง แต่แห้งแต่ละแห้งเนี่ยมันอยู่ในรูละแห้งเดินดินเลยนะครับ แล้วโอกาสที่เราฉีดยา ส่วนมากเราฉีดเช้ากันไงไม่ได้ฉีดเย็นไงเพราะคนฉีดยาเขาก็ไม่ค่อยได้ฉีดให้เพราะผมใช้คนไม่ได้ใช้โดรนไม่ได้ใช้รถอะไรเงี้ย ส่วนมากเขาจะทำงานตอนเช้าๆกันเช้านะแมลงก็ไม่ได้ขึ้นยอดอยู่แล้วเพื่อนส่วนมากขึ้นเย็นๆนะเราก็รู้แหละแต่ก็อย่างว่าเราไม่ได้ฉีดเอง ไม่ใช่ว่าฉีดไม่อยู่นะฉีดอยู่แต่บางทียาไม่โดนตัวเขาไงโน่นอยู่กลางกองงั้นน่ะ ก็ละอองยาอาจไม่ถึงเขา เอาเลยวิโอ้อุ้มเลยวิ <laughs> ดูดิ ตรงนี้ไหลดีหน่อย แต่ตัวข้าวสวยอยู่นะครับที่เกี่ยวออกมาแต่แก่งเม็ดสวย เพื่อนเจอหนู ไปไหนแล้ว โอ้เกี่ยวเนี่ยโอ้ เสร็จผมอยู่แล้วเพราะน้าข้างเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งไล่สนุกดีเฮ้ย เป๊ะโอ้ย เย้ เอา ก็ อย่ามองว่าเป็นการทารุณนะเพื่อนๆแต่จริงๆ เขาคือสิ่งมีชีวิตนั่นแหละแต่เขาเป็นอาหารไง เราก็ต้องอยู่ต้องกินนะเพื่อน ชาวบ้านอ่ะบ้านนอกก็กินหาอยู่หากินแบบนี้แหละ นุ่นเขาก็ดักหนูกันน่ะ รอดูจะมีอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ละลือ ประมาณ2 ตันละ ได้อยู่4 เกียน ก็พอได้แล้ว จริงๆอันนี้เราบอกเหตุผลก่อนที่เราต้องกำจัด พวกหนูพวกอะไรเงี้ยเขากัดข้าวเราไงทำให้สิ่งที่เราอันเนี้ยเสียหายนะพวกข้าวพวกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เป็นอาหารได้เขาสะอาดครับพวกหนูนาไม่เหมือนหนูตามโรงพยาบาลหนูในเมืองอะไรอย่างนั้นนะแบบนั้นเราไม่กินกัน หนูกาที่อยู่กลางทุ่งเขากินข้าวข้าวโพดถั่ว เราเลยตีกิน กินได้อร่อยนะ ย่าง จะแกงคั่วพริกแกงก็ได้ อะไรก็ได้เมนูหลายอย่าง อร่อยเลยแหละ ลองหากินดูใครไม่เคยกินนะ อ่ะโอก็จะโผล่แล้วนะครับ ได้4 เกียนกว่า ก็ถือว่าพอได้ ส่วนเฉลี่ยดีกว่านานอก นาแปลงใหญ่ผมนะครับ เรียกว่านานอกนานู้นนะอันนี้เรียกว่านาในคือนาในบ้านใกล้บ้านเรียกนาในครับ นี่มีทุกกอตัวนะฮะ เดินลงเดินดินหมดแล้วมั้ง <laughs> หลายจัด สลือเทเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องลงย้ายไปอีกที่หนึ่ง แม่ กินผมซะแย่เลยเจียว อ้าวเดินไปไหนกันแล้ว ไม่มีที่จะกินแล้วมั้ง ดูเดินนั่น แม่ มันน่าจุดไฟจริงๆฟางยังสดด้วย หมันเขี้ยวจริงๆ นี่นะ <laughs> กินข้าวใครเฮ้กินข้าวใคร เข็ดไหม ไปแล้วรอตีหนูกันน่าจะมีอีกอะ ไปครับเพื่อนๆโหละประมาณน่าจะได้ไม่ต่ำ4 เกียนบ้าน4 เกียน50 ถังถือว่าพอได้ บุญหัวหมาแล้วเพื่อนๆได้ขนาดนี้ เตรียมกลมไป4 เกียนพอ ก็โอเคอยู่ ก็เดี๋ยวว่าลืนมาจุดฟางเลย สูบน้ำปั่นย่ำเทือก หวาน ว่าจะทำ MG นะครับ อะไรโอ้ อ๋อ เอ๊ะจะหมดไม่หมดไหลใหญ่เลยเฮ้ <laughs> เนี่ยผมยังดีผมยังได้ข้าวขนาดเนี้ยโซนที่ผมไม่เกี่ยวนะปีโถเขาไม่ได้กันนะฮะ ได้กันน้อย ปีหนึ่งเขาทำนาได้ครั้งเดียวบางคนต้องเข้ากรุงเทพไปทำงานก่อสร้างนะผมคุยกับเขาอ่ะ ผมเป็นคนชอบถามชีวิตคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่นึกออกปะ เรามองดูแล้วแบบ เฮ้ย ปีหนึ่งทำนาได้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ รับจ้างทำอะไรกันเงี้ยบางคนเขาก็ร้อยมาลัยโซนนั้นอะ แล้ว เขาอยู่กันได้ยังไงเขาต้องอยู่กันใช้เงินแบบเจียดเงินใช้แบบประหยัดกันประหยัดกันอะ ผมถึงว่าทำไมวัยรุ่นไม่ค่อยมีเลย แถวนั้น เหมือนเขาเข้าเมืองกันหมดอะไปทำงานในเมืองไปในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย วัยรุ่นพื้นที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์โพดบ้านเนี่ยแทบไม่มีมีก็คือเด็กน้อยเลย มันเป็นอย่างนั้นเองนะ แต่ก็เลย แล้วก็เลยมองย้อนมองตัวเองก็อย่าไปท้อดิอย่าไปถอยนะไม่เป็นไร เรา ทำนาได้ตลอดเดี๋ยวเราชกใหม่ ชกครั้งนี้เราแพ้ครั้งหน้าเราก็เอาใหม่ มันทำไงได้อะก็มันมาแบบเนี้ยข้าวดูอย่างดีแล้วอะเนาะ เนี่ย เขาต้องบอกว่ามันไม่แน่ไม่นอนคนเราอย่าไปกะเกณฑ์อะไร มีความเสี่ยงนะเมื่อว่าทำอาชีพอะไรอะ แล้วทุกวันนี้ยิ่งทำยิ่งทำยาก ศัตรูพืชเยอะ พอมันลงแมลงเนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วมุมนี้ก็เต็มละ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาข้าวเราเนี่ยแมงกะเบื้องตัวดำๆดำๆ แต่ข้าวอร่อยอยู่นะเนี่ยข้าวอะ <laughs> นานอกอะล้มสถิติไม่ได้เลย เคยได้ทำข้าวเบาเคยได้ มากสุด17 ตัน เห็นแล้ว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 โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ตัวนะครับ โหตีเด้อ ผมตีไปผมไปให้ยายผมให้คนแก่ แต่ตัวผมก็ไม่ค่อยอะไรหรอกไอ้พวกเนี้ย คนแก่เขาอยู่บ้านเขาอยากกิน บางทีตีไปให้นุ่น แกงใส่บาตรพระทั้งนั้นแหละ <laughs> เขาชอบทำบุญนะ อ่ะโอเคเพื่อนประมาณนี้เดี๋ยวไปเทข้าวครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ถือว่าเกินคาดแล้วสำหรับผม ได้ขนาดนี้เอาเถอะ ก็ตีได้ว่า6 ไร่ก็ได้ประมาณ4 เกียนกว่าๆเราไม่คิดเศษไอ้30 ถังของที่ว่าอุ้มละ2 เกียน30ประมาณ4 เกียน4 เกียน50ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าบุญหัวหมาอยู่แต่ละเรื่องราคาก็แล้วแต่ผมไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวทำใหม่ดีกว่า รอให้เหลืองกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่าๆครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็มีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ไม่ว่ากันเด้อ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆไปแล้วครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ